ชื่ออะไรนะบอย
ชื่อบอยครับ
ค่ะ
น้องอะไร
น้องมุ้ยค่ะ
มุ้ย
ค่ะ
น้องรวย
รวยก็มาด้วยกัน
ครับ
เคยมาหาพี่ครั้งหนึ่ง
ครับ
นานมามากแล้วตอนที่ท้องอยู่นี่นี่ชื่ออะไร
นา ครับ ชื่อคาฟี
คาฟิลได้กี่เดือนแล้ว
สี่เดือนครับ
สี่เดือนแล้วแสดงว่ามาหาพี่ไม่ต่ำกว่าห้าเดือนศิลปินศิลปินเปิดหมวก
ครับศิลปินเปิดหมวก
ค่ะ
นี่จะไปร้องที่ไหน
วัดหลวงพ่อโหน่ง
วัดหลวงพ่อโหน่งครับ
วัดหลวงพ่อหนุ่มอ๋อวันศุกร์ตลาดนัดที่นี่
ครับ ครับ
เราก็ไปร้องเพลง
ครับ
หนูมาแล้วไม่เจอนะ
เคยมาหาแต่เขาไม่เจอพี่
ค่ะ
ครับ
มาจังหวะไม่เท่ากันวันนี้ก็เลยเตรียมของมาให้เยอะเลยนะจะมีน้ำยานี้ด้วยนะ
ครับ ครับ
น้ำยาซักผ้าให้เด็กเนี่ยข้าวอ่ะยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ยกเตรียมขึ้นเลย
ได้
ก็จะไปร้องเพลงใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ใครเป็นคนร้องอ่ะ
ผม
เอาใส่ตรงข้างบนได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อะไรอ่ะ
อ่า
หนูมาแล้วไม่เจอสารวัตร
อ่าเหรอครับโอ
นะเข้ามานี่ก็ไม่เจอก็เลย
้ไม่เวลาไม่ตรงกันนะแล้วรายได้เป็นยังไงบ้างพอได้ไหมได้กี่ร้อยอ่ะ
พอได้กินได้ใช้ได้เติมน้ำมันรถเครื่องจ้ะ
อ่า อันนี้ให้อันนี้ค่าร้องเพลงก่อน
ขอบคุณค่ะ
อืม เอออ่ะไม่ถึงไม่ถนัดนะอ่าเดี๋ยวพี่ช่วยเป็นอันนี้เป็นน้ำยานะ
ครับ
น้ำยา อืมอ่ะ เรียงใส่รถเอาใส่หลังคาหมดเหรอ
หมดครับ
อ่ะอ่ะเสื้อผ้าอันนี้เป็นมือสองนะ
ครับ
อ่ามือสองแล้วก็เอาไว้ข้างล่างนี่ก็ได้เดี๋ยวปิว อืมไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ขึ้นรถเลยไปร้องเพลงศิลปินเปิดหมวกอ้าวขึ้นรถเลยลูกอ่าอ่า อ่ะมาอ่ะโยนโยนอ่ะรับรับ อ่ะนั่งยังไงนั่งยังไงอ่ะนั่งก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ยกให้เดี๋ยวพี่ช่วยยกเอามาข้างล่างได้มาข้างล่างได้ นะครับใครเห็นก็ช่วยสนับสนุน น้องอะไรนะ
น้องบอยครับ
น้องบอย
เอาตังค์ไปซื้อนมให้ลูก
ช่วยสนับสนุน ค่านมลูก
ครับ
ตอนนี้ยังเช่าห้องอยู่ไหม
เช่าอยู่ครับ
ที่เดิมกำแพงแสน
ครับ
เออเอา
ขอบคุณครับ
โชคดีโชคดี
ครับ
ขอให้รายได้เยอะๆอ่ะไปไปไป
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับไปเรื่อยไปเรื่อย อ่ะ ไปเลยไปเลยกำแพงแสน ศิลปินเปิดหมวก